ครับวันนี้มารีวิวการเล่น PS2 ผ่าน USB หรือ ฮาร์ดดิสก์พกพาก็ได้ครับโอเคแรกก็ต้องมีนะครับ Memory Card ที่ติดตั้ง MC Boot ไว้นะครับ โอเค แล้วก็ ฮาร์ดดิสก์พกพาหรือจะเป็นแฟลชไดรฟ์ก็ได้ครับ เสียบเข้าไปในช่องนี้นะครับ ช่อง USB ของมันนะครับ โอเคครับ พอเสียบเสร็จนะครับก็เปิดนะครับ ถ้าติดตั้งเรียบร้อยจะขึ้นหน้านี้ครับ Free MC Boot นะครับ โอเคพอถึงหน้านี้ครับก็กด O แล้วก็ไปที่ MAS ครับหรือ USB ของเรานั่นเอง แล้วก็มาที่นี้ครับ สีเขียวกดไปเลย คลิปนี้จะเป็นคลิปสาธิตการใช้นะครับ ส่วนวิธีการลงถ้าอยากให้ลงก็กดไลค์และ Subscribe นะครับเดี๋ยวจะทำคลิป ไปตอนหน้าครับโอเค เกมที่จะเล่นเดี๋ยว ก็มีเกมตอนนี้ที่ผมลงไว้นะครับ โอเคผมจะเล่นเกมนี้แล้วกัน Battle Stadium DON นะครับโอเคกด X นะเพื่อเลือกเกม โอเค รอสักครู่นะครับ โอเคครับ โอเคก็มันก็จะได้มาครับนี่ครับจะมาดูครับว่าเนี่ยแผ่นเราไม่ได้ใส่แผ่นนะครับ เราเล่นผ่านแฟลชไดรฟ์จริงนะครับโอเค นะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ แบบนี้ครับ อย่าลืมครับถ้าอยากให้สอนก็กดไลค์และ Subscribe นะครับ แล้วก็พิมพ์มาใต้คลิปด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวเผื่อลืมครับโอเค ดูครับเนี่ยก็สามารถเล่นได้จริงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ